หวนรักคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวตอนที่4 8 ปีที่แล้ว เจนิกาอาบน้ำเสร็จแล้วเดินเข้าไปในห้องนอนรอให้ไบร์ทเข้ามาพ่อครัวนอกจากต้องทอดเนื้อสเต็กกับมันบดต้มของโปรดให้เธอแล้วยังต้องล้างจานและเก็บข้าวของในครัวเองด้วย กินยาคุมยัง เขาต้องคอยเตือนให้ป้องกันตัวเสมอเพราะเธอขี้ลืม เออยังเลย เธอกระโดดลงจากเตียงหน้าตื่น เอ้า เขาดีดนิ้วลงบนหน้าผากเล็ก โอ๊ย คนถูกดีดหน้าหยิกงอ จะได้ไม่ลืม ปากบนแล้วส่งแก้วน้ำให้ดื่มเขาเอาใจใส่แบบนี้เสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนไม่ว่าทั้งคู่จะคบกันมานานแค่ไหนเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เธอรู้สึกดีมากทำงานมาเหนื่อยๆก็มีคนคอยดูแลแถมดูแลดียิ่งกว่าผู้จัดการส่วนตัวเสียอีก เจนไม่ตั้งใจลืมกินยาคุมแต่ช่วงหลังๆอัลบั้มเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นไหนต้องไปสัมภาษณ์ร้องเพลงเต้นโชว์ออกแสดงคอนเสิร์ตไม่นับการพูดคุยตอบโต้ข้อความของแฟนคลับอีกเรื่องอื่นๆในชีวิตจึงถูกลืมเลือนไปบ้างเป็นครั้งคราว อีกอย่างช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกับเขาด้วยก็เลยไม่รู้ว่าจะกินยาคุมทำไมทุกวัน ถ้าวันไหนขับรถมาหาเขาก็จะกลับไปกินยาคุมตามหลังเอามียาคุมอีกตั้งหลายรูปแบบให้เลือกเธอจึงไม่กังวลเรื่องท้องมากสักเท่าไหร่ ฉันหยุดแค่วันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวบินไปเชียงใหม่ เธอมีแสดงคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่อีกเป็นอาทิตย์ถึงจะมีโอกาสกลับมากรุงเทพอีกที รีบทำกันเร็วๆเถอะมีเวลาไม่มาก เธอดึงเสื้อเชิ้ตของชายหนุ่มออกทางศีรษะแล้วลากมือลูบไล้กล้ามเนื้อหน้าท้องที่ขึ้นเป็นลอนงามถึงแม้จะยังเล็กไปหน่อยแต่เธอก็ชอบเล่นกับมัน เขาจึงออกกำลังกายบริหารมัดกล้ามทุกวันตอนนี้เริ่มเหมือนก้อนหมั่นโถแล้วรอคำชมจากเธออยู่ เรามีเวลาทั้งคืน และผมก็กะว่าจะใช้ทุกนาทีของคืนนี้ให้มีค่ามากที่สุด เขาจ้องเธอด้วยแววตาชื่นชม ชอบทุกอย่างที่เป็นเธอ ต่อหน้าแฟนคลับเจนเป็นหญิงสาวที่น่ารักใสซื่อแต่เวลาอยู่บนเตียงคือเป็นคนละคนกันเลย ยิ่งตอบสนองเธอมากเท่าไหร่ร่างน้อยจะยิ่งโหยหาและโลมเล้าเรือนร่างของเขามากเท่านั้น ไม่ได้คืนนี้ต้องนอนเร็ว กลัวพรุ่งนี้จะตื่นไม่ได้เอาแต่เขาไม่ฟังริมฝีปากนุ่มกดลงบนใบหน้าเรียวลิ้นลากยาวเข้าโลมเล้าในโพรงปากเพื่อให้เธอหยุดพูด คิดถึงนะ เธอพ่นลมหายใจยาวแล้วถอดเสื้อของตัวเองออกมือของไบร์ทปลดกระดุมกางเกงไปพร้อมๆกัน คิดถึงเหมือนกัน ขนาดเจนอยู่ตรงหน้าผม ผมยังคิดถึงเลย เขาไม่ได้ปดช่วงนี้เธอทำงานจนไม่มีเวลากลับมาหาเขาเวลาที่ทั้งคู่จะได้เจอกันเริ่มทิ้งช่วงห่างมากขึ้นทุกที ส่วนเจตรินก็โทรมาชวนออกไปเที่ยวผับสองหญิงตลอดเพราะเห็นเพื่อนอยู่คนเดียว เขาเองก็เริ่มเบื่อตัวเองและเบื่อเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดก็เลยไม่ออกไปไหนกับใครเลยเพราะเบื่อที่ต้องคอยปฏิเสธผู้หญิงที่จะมานั่งดริงก์ด้วย เขาไม่อยากทำให้เจนเข้าใจผิดไม่อยากทำตัวเหมือนเพื่อนๆที่ชอบอวดว่ามีแฟนหลายคน ผู้ชายไทยชอบอวดว่านอกใจแฟนแล้วแฟนจับไม่ได้คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าผู้หญิงซึ่งไบร์ทไม่เคยเข้าใจว่ามันน่าภูมิใจตรงไหนโดยเฉพาะตอนพวกมันติดโรคผู้หญิงมาหรือมาปรับทุกข์ว่าทะเลาะกับแฟนเพราะแฟนจับได้ที่น่าสมน้ำหน้าที่สุดคือตอนพวกมันไปเจอผู้หญิงเพี้ยนๆที่พวกมันสะบัดไม่หลุด มือหนาจับต้นขาของเธอยกสูงขึ้น เป็นไปได้ด้วยเหรอ เธอกระซิบ ไบร์ทไม่อยากเสียเวลาตอบเพราะรู้ว่าเธอไม่มีวันเข้าใจ เธอมักจะมีคนอยู่รอบข้างมากมายทั้งเพื่อนฝูงและครอบครัวไม่นับรวมแฟนคลับที่ติดต่อเธอแทบตลอดทั้งวัน เขาสิอยู่ตัวคนเดียวในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิด นั่งรอโทรศัพท์ว่าเธอจะมาหาเขาที่คอนโดไหม เวลาเธอจากไปเขาก็ทำได้แค่คิดถึงแต่เวลาเธอกลับมาเขาก็มัวแต่กังวลว่าเธอจะจากเขาไปอีกไปแล้วจะไปกี่วัน move on เป็นวงกลมอยู่อย่างนี้หาทางออกไม่เจอ พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมง ตี 5งั้นไปหลับในเครื่องบินเอาก็แล้วกัน เขายกริมฝีปากกึ่งยิ้มแล้วขบลงบนจุกนมสีชมพูอ่อน ครั้งเดียวพอนะ ยังไม่รู้ เขาพึมพำติดอยู่ในลำคอ เธอเกี่ยวเอวเขาไว้อย่างรู้งาน ก้นกลมถูกบีบเบาๆเป็นการหยอกล้อก่อนเขาจะอุ้มแตงพิงกับผนังห้องทำหน้าเหมือนหนักนักหนาจะล้มมิล้มแหล่จนหญิงสาวร้องกรีดลั่น อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เขาแย่รู้ว่าเป็นตลกฝืดแต่เธอก็ล้อเขาเหมือนกันตอนน้ำหนักเขาขึ้นเพราะกล้ามเนื้อซิกแพคเริ่มเห็นเด่นชัดเป็นสันนูน แค่นมใหญ่ขึ้นอย่า รับมุกทันกันนี่เป็นเสน่ห์ของเจนิกาที่เขาชอบมาก ไม่พูดเปล่าเธอเขย่านมทั้งสองข้างให้ดูด้วยไม่ใหญ่ขึ้นอย่างที่เธออวดหรอกแต่เขาก็ชอบ สวยมากทั้งคู่เลย เขาจูบลงบนเนินอกสูงซุกไซปลายจมูกสูดกลิ่นหอมของสบู่ที่เขาซื้อมาทิ้งไว้ในห้องให้เธอโดยเฉพาะ เธอครางสองมือโอบรอบคอของเขาไว้แน่น หน้าเรียวซบลงบนอกแกร่ง ทำอะไรอยู่ ไบร์ทกลับมาห้องพัก เห็นเจนนิกากำลังยืนทำอาหารอยู่ในครัวตอนตี 3เขาเพิ่งกลับจากเล่นดนตรีที่ผับ ซึ่งเป็นงานประจำที่ทำ3 วันต่ออาทิตย์ แค่รู้สึกอยากกินไข่เจียวอ่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เธอบอกพลางยื่นหน้าขึ้นรับจูบจากเขา ช่วงนี้เธอรู้สึกอยากกินไข่เจียวแบบที่ไบร์ททำ เขาจะใส่ชีสมะเขือเทศ และนมผสมลงในไข่ เวลาทอดเสร็จจะออกมาเหนียวๆจากตัวชีส น่าแปลกคือปกติแล้วเจนจะไม่กินชีส แต่เธอกลับชอบกินไข่เจียวที่เขาทำ ทำไมไม่โทรมาก่อนล่ะ ถ้ารู้ว่าจะมา ผมจะได้เลิกงานเร็วหน่อย ไบร์ทดึงตะหลิวออกจากมือของเธอ ไม่อยากกวนตอนคุณทำงานน่ะ อีกอย่างอยากลองทำเองดูด้วย ให้คุณทำให้กินตลอด เกรงใจ ตอนนี้เขาไม่แค่เล่นดนตรีในผับตอนกลางคืน ตอนกลางวันยังไปเรียนภาษาไทย แต่งเพลง และรับงานช่วยเสิร์ฟอาหารให้ร้านที่ไปเล่นดนตรีด้วย เขาได้งานเล่นดนตรีก็เพราะไปสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟก่อน จนกระทั่งคืนหนึ่งนักดนตรีไม่มา เขาจึงได้เสียบแทน งั้นมานี่ เดี๋ยวสอน เขาดึงแขนของเธอเข้ามาใกล้ตัว และเริ่มโชว์วิธีการหั่นชีสและมะเขือเทศ แต่แทนที่พวกเขาจะใส่เครื่องปรุงลงในไข่ เขากลับส่งเข้าปากเธอแทน กินไปชิ้นสองชิ้นแรกก็ยังไม่เกิดอะไรใด ๆ จนกระทั่งชิ้นที่สามเจนปิดปากแล้ววิ่งเข้าไปอาเจียนเอาเศษอาหารออกจากปาก ไม่แค่ชีสของไบร์ทแต่ยังมีขนมและน้ำผลไม้ที่เธอกินไปก่อนหน้านี้ด้วย เป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายหรือเปล่า ไบร์ทลูบหลังเธอด้วยสีหน้าวิตกสุดขีด ก่อนจะหยิบแก้วไปรองน้ำจากก๊อกให้เธอล้างปาก เจนไม่ตอบ แต่โก่งคอพยายามจะเอาอาหารออกจากท้องให้หมด และเมื่อเธออาเจียนจนไม่มีอะไรอยู่ในท้องแล้ว เธอก็เดินสโลสเลไปนั่งที่โซฟา ไม่มีอาการอยากอาหาร หรืออยากไข่เจียวที่ก่อนหน้านี้ตั้งใจจะทำอีก คุณหน้าซีดมากเลย เดี๋ยวผมพาไปหาหมอดีกว่า ไม่เอา เดี๋ยวเป็นข่าว ไม่ใช่แค่กลัวเป็นข่าว แต่เจนมีลางสังหรณ์ไม่ดีเท่าไหร่ ประจำเดือนไม่มาเกือบ2 เดือนแล้ว เคยมาไม่ตรงเวลาก็จริง แต่ไม่เคยไม่มานานขนาดนี้ เขาได้แต่นั่งมอง เพราะไม่รู้จะช่วยคนรักได้อย่างไร หิวไหม เดี๋ยวผมไปทำอะไรให้กิน พอพูดถึงเรื่องอาหาร เธอก็ปิดปากทำท่าจะอาเจียนอีกครั้ง เขารีบหยิบถุงพลาสติกขึ้นมาเตรียมไว้ แต่เพราะไม่มีอาหารจะออกมาอีกแล้ว เธอจึงเอนตัวหลับตาพิงศีรษะกับพนักโซฟาเหมือนเดิม เดี๋ยวขอนอนพัก สักหน่อยก็หาย น้ำเสียงอิดโรยเอ่ยอย่างมีความหวัง แต่ไม่นานก็หลับไปจริงๆ ร่างบางจึงถูกอุ้มไปนอนบนเตียง หลังจากอาบน้ำและทำความสะอาดเศษอาหารในห้องน้ำแล้ว เขาก็สอดตัวเข้าไปนอนกอดร่างเล็กแน่น เพื่อไม่ให้เธอหนาว เพราะตอนนี้คนนอนใต้ผ้าห่มเฉียบเย็นจนน่าเป็นห่วง เช้าวันรุ่งขึ้นเจนรีบลุกจากเตียงแล้วแอบลงไปซื้อแผ่นตรวจครรภ์ ผลตรวจเป็นอย่างที่เธอคาดไว้ไม่ว่าเธอจะตรวจกี่ครั้งผลก็ออกมาว่าเธอกำลังจะให้กำเนิดชีวิตน้อยๆในร่างเล็กๆของเธอ ทั้งคู่นั่งจ้องแผ่นตรวจที่ขึ้น2 ขีดโดยไม่พูดอะไรเลยจนกระทั่งเจนิกาทนไม่ไหวต้องเป็นฝ่ายประกาศออกมา ฉันคลอดเด็กคนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งตัดสินใจ เราทำได้เราเลี้ยงเขาได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวให้ผมโทรหาพี่ที่อเมริกาแล้ว เราจดทะเบียนกันแล้วไบ เราจดทะเบียนก่อนต้องสมัครวีซ่าให้คุณเขาพูดต่อไม่ยอมหยุดฟังเสียงเธอมัวแต่เดินวนไปวนมารอบห้องเหมือนกำลังจัดระบบความคิด ไบ เธอกระแทกเสียงดังกว่าที่ตั้งใจไว้แต่เธอไม่อยากให้เขาฝันลมๆแล้งๆเธอเก็บเด็กไว้ไม่ได้ ฉันไม่อยากไปอยู่อเมริกา ตั้งแต่เรียนจบมาเธอก็รู้แค่วิธีร้องเพลงกับเต้นรำจะเอาความรู้อะไรไปตั้งหลักที่อเมริกาไปเป็นแม่บ้านให้เขาเหรอหรือว่าเสิร์ฟอาหาร ไม่เอาด้วยหรอก ไบร์ทหลับตายกมือขึ้นลูบหน้าเรียกสติตัวเองแววตาแดงก่ำเหมือนคนกำลังจะร้องไห้เมื่อนึกถึงชีวิตของเด็กในท้องที่อาจจะไม่มีโอกาสได้เปิดตาดูโลก เขาถูกสอนมาตลอดว่าชีวิตมนุษย์มีค่า แต่กลายเป็นว่าเขาต้องฆ่าลูกตัวเองอย่างนั้นเหรอ เจนผมขอร้องล่ะ ให้เขาเกิดมาเถอะแล้วผมจะเลี้ยงเอง น้ำเสียงลูกผู้ชายสั่นเทาน้ำตาคลอเบ้า เขาไม่เคยวิงวอนขอใครหรือขออะไรในชีวิตเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ขอจากเธอ แม่จะให้หนูฆ่าเด็กเหรอนี่ลูกหนูนะ หนูจะคลอดเขาแล้วให้ไบร์ทเลี้ยง เขาสัญญากับหนูแล้วหนูแค่ขอเวลาแม่ปีเดียวอย่าเพิ่งรับงานอะไรแล้วเดี๋ยวหนูจะไปคลอดลูกที่อื่นจะไม่ให้ใครรู้หนูสัญญา เจนแทบลืมตาไม่ขึ้นเหนื่อยจากการทำงานแล้วยังมีอาการแพ้ท้องอีก หลังจากให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเสร็จเธอก็เข้าห้องน้ำไปนั่งร้องไห้จนเครื่องสำอางหลุดออกหมด คนท้องจะอารมณ์อ่อนไหวแต่เธอคิดไม่ถึงว่าจะเป็นถึงขนาดนี้ ทั้งที่ไม่ชอบร้องไห้มาก่อนตอนนี้กลับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้จนปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย จะให้หยุดรับงานอะไรก็งานมันรับมาแล้วตั้งแต่ต้นปียาวไปถึงสิ้นปีแล้วนี่แกยังต้องเตรียมตัวเข้าห้องอัดเสียงอัลบั้มชุดใหม่ด้วย ถ้าไม่รับงานก็พอดีแฟนคลับลืมหมด อย่าลืมนะว่าถ้าแฟนคลับหายก็หมายความว่าอาชีพของแกได้จบไปด้วย สุดารัตน์สวนกลับทันควันมั่นใจแล้วว่าประตูห้องแต่งตัวปิดสนิทไม่มีใครได้ยินที่พวกเธอสองแม่ลูกคุยกันอย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงเรื่องแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็งานออกโชว์ปีนี้หนูคิดว่าหนูทำได้แต่แม่เลื่อนงานอัดเสียงไปก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่สำหรับปีหน้าแค่นั้นเองค่ะได้ไหมแม่หนูขอแค่นี้ล่ะ ท้องแรกเธออ่านในอินเทอร์เน็ตว่าจะไม่ค่อยป่องสักเท่าไหร่ อาจจะต้องเอาผ้ารัดบ้าง แต่อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงสิ้นปีแล้ว เธอคิดว่าเธอน่าจะซ่อนหน้าท้องจนกว่าจะหนีไปคลอดลูกที่ต่างประเทศได้ ไม่ใช่ว่าคลอดลูกออกมาแล้วก็จะจบ ปัญหามันอยู่ที่ว่าคลอดออกมาแล้วแกจะเลี้ยงยังไง กระเตงกระเตงไปคอนเสิร์ตด้วยกันอย่างนั้นเหรอ คิดบ้างหรือเปล่า สมองน่ะมีไหมยายเจน ส่วนไอ้ฝรั่งขี้นกนั่นน่ะ งานก็ไม่มี บ้านก็ไม่มี แล้วมันจะเลี้ยงลูกเลี้ยงแกได้ยังไงฮะ ถามหน่อยสิ เขาแต่งเพลงได้แม่ก็รู้ เธอแก้ตัวแทนเขา แม่รู้ดีว่าเพลงที่ไบร์ทแต่งในอัลบั้มของเธอขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่หลายสัปดาห์ และมันก็เป็นเพลงที่ดีมากๆด้วย แค่เพลงเดียว แถมถ้าไม่ใช่เพราะแกร้อง คิดเหรอว่ามันจะดังขึ้นมา ลองเอาไปขายคนอื่นสิ จ้างให้ก็ไม่มีใครเขาซื้อไปให้นักร้องคนอื่นร้องหรอก นี่แกยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าถ้าแกเลิกร้องเพลง เพลงของมันก็ขายไม่ได้เหมือนกัน หนูบอกซะที่ไหนล่ะว่าหนูจะเลิกร้องเพลง เจนส่ายหัวไปมา ยิ่งฮอร์โมนสูงก็ยิ่งโมโห ในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่อง สองแม่ลูกจึงตัดสินใจขับรถกลับบ้าน เจนฉวยโอกาสพักสายตา เพราะแม่ขับรถนิ่งไม่พูดอะไรอีก มาตื่นขึ้นอีกทีตอนถึงบ้านแล้ว และเห็นชายหนุ่มที่แม่เรียกฝรั่งขี้นก มายืนรออยู่หน้าประตูรั้ว เพราะคุณผู้หญิงเจ้าของบ้านสั่งไว้ว่า ถ้าไอ้ฝรั่งขี้นกมาอย่าให้เข้าบ้าน แม่จิต ไปไล่มันกลับไปที อย่าให้มายืนรุ่มร่ามเป็นขอทานอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวนักข่าวเห็นจะยุ่งกันไปใหญ่ คุณผู้หญิงกดกระจกรถสั่งแม่จิตที่วิ่งออกมาเปิดประตูบ้าน จงใจตะโกนให้คนยืนรอได้ยิน ก่อนจะหันไปบอกลูกสาวตอนขับรถเข้าประตูบ้านมาแล้ว ส่วนเรื่องเด็ก เดี๋ยวฉันจะติดต่อคลินิกเอง จัดการให้จบๆกันไป